ตอนนี้ กิจการงานบุญของเรา ยังที่จะ เปิดให้บริการ สำหรับสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วนะครับที่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว เข้าชมแล้ว ตอนนี้ยังหมอลำยังไม่ได้ทำการแสดง ท่านใดที่มาแล้วจะร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับอยู่ที่กองอำนวยการ ร่วมปิดทอง นะ ร่วมปิดทอง องค์ยอด มหาธาตุเจดีย์ ศรีมัญจาคิรีโกศปัญโย นะครับท่านเดินทางมาแล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง มาเขียนชื่อเสียงเรียงนามฝากไว้ไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ เปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายใน นะครับท่านสาธุชนที่เดินทางมาแล้วคหบดีเศรษฐีทั้งหลายโชคกับล่วงหายการกุศล นะครับล่วงหายการกุศลทำนุบำรุงพระศาสนา คนละไม้คนละมือ
รถติดเนาะครับเนาะก็เลย
คนละไม้คนละมือคหบดีทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วสถานที่อาจจะแคบบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าเสร็จ
อีก
นะ
โมงครับ
บ้านใต้บ้านใกล้เรือนเคียงต่างถิ่นแดนไกลทั้งหลาย มาร่วมฟังหมอลำเรื่องต่อกร สาวน้อยลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะก่อนอื่นก่อนที่จะทำการแสดง ตอนนี้ก็เวลา 19:20 นาที ตอนนี้ยังประชาสัมพันธ์บรรดาท่านสาธุชนที่จะร่วมทำบุญกับทางวัดนะ ปูเสือปูสาจองที่จองทาง ไว้หมดแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญปิดทองเอาบุญมหาสงกรานต์บุญปีใหม่ไทยก่อน นะครับถ้า หมอลำเครื่องทดสอบเสียงแล้วก็คงจะต้องยุติเสียง ให้ ได้เกิดความพร้อมในการจัดเตรียม ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังที่จะก่อบุญก่อกุศล บรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจดีเศรษฐีผู้ใจพระได้เดินตามเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์ มาตามเสียงที่ ขอแจ้งนะในวันที่ 14 กำหนดการของเราก็คือว่าในช่วงเช้าเราก็จะประกอบพิธี ยก ยอดเจดีย์นะครับขึ้นสู่ประดิษฐานด้านบน ฉะนั้นแล้วบรรดาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายถ้าไม่ได้ติดภารกิจอันใด นะได้มาร่วมด้วยกันมาเอาบุญใหญ่ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระ วัชรยานวิสิทธิ์หรือหลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นท่านเมตตามาเป็นองค์อุปถาก ในวันที่ 14 ฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืน นะพรุ่งนี้คืนที่อีกหนึ่งคืน วันที่ 14 ก็จะได้ยก ยอดฉัตรเจดีย์ขึ้นสู่ด้านบนแล้ว นะครับจะเจริญศรัทธามิตรรักแฟนนักบุญทั้งหลายเดินทางมาแล้วนะมาร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่กองบริการ บูชาผ้าไตร ถวายเป็นพุทธบูชา นะ มาร่วมสนุกสนานกับล้วงไหพาโชคนะลุ้นรับรางวัล มีทุกเบอร์ทุกตัวทุก ตัวนะ ร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยสมทบทุนสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุ นะ ที่จะร่วมสนุกสนานสราญจิตสราญใจ มาร่วมทำบุญกับทางวัดป่ามัญจาคีรีกันซะก่อน บูชาบุพิมาลาบุภามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ท่านใดที่ทำแล้วก็ต้องขออนุโมทนาขอมีปัญญาอย่างพระมโหสถมีความอดอย่างพระเตมีเป็นมหาเศรษฐีอย่างนี้ทุกคนจะใจ นะ สาธุจากคุณโยมที่เดินทางมาแล้วนะโฆษณาประชาสัมพันธ์ พาลูกพาหลานพาพี่พาน้องนะซื้อตั๋วซื้อบัตร คนละเล็กคนละน้อย นะสมทบทุนสร้าง พระ เจดีย์ศรีมัญจาคีรีโคสปัญโย เชื้อเชิญเจริญศรัทธาท่านทั้งหลายที่มาแล้ว
ขออนุญาตครับ
ท่านครับสวัสดีครับผมเป็นไงเนาะครับเป็นไงเนาะครับ
นำเรียนประชาสัมพันธ์ของเจ้าของสังกะสีครับ สิปิดลายว่าทั้งเพื่อนรถออกแล้ว หรือจะเปิดขายบัตรทางนี้ก็จะมาขายทางนี้ ครับถ้าอย่างนั้นก็มาปิดประตูสังกะสีให้หน่อยครับ มาปิดให้หน่อยครับหรือจะเปิดไว้อย่างนี้ก็สุดแท้แต่ทางท่านเพราะว่าทางนั้นเขาจะได้ขายบัตรแล้วปล่อยคนเข้ามานะครับ รีบเร่งเร็วไวหน่อยครับ คนที่เขาซื้อบัตรไว้เขาก็ต้องเข้ามาข้างในนะครับ ครับผม ไม่ทราบว่าได้ยินไหมครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานปิดวิกนะครับ ขอความกรุณาด้วยครับผม ขอความกรุณาด้วย คณะกรรมการก็หวังว่าคงจะรับความร่วมมือจากท่านนะครับ รีบเร่งเร็วไวนะครับ ทางโน้นก็ขายบัตรแล้วครับ รอเข้านะครับ หรือจะให้ผมเอาสแลนมาปิดไว้ นะครับ รีบเร่งเร็วไวนะครับ รถเขาก็ออกแล้ว รถหมอลำก็ออกไปแล้วครับ ช่วยมาปิดด้วยครับผม เจ้าหน้าที่เขาจะได้เคลียร์ด้านในครับผม เชิญครับ เชิญครับ อีพ่อเอ้ย เป็นดีใจเลยมาอะไร ห่วงกันบ้างครับ ดูแลกันบ้างครับ ครับ ปิดเลยครับ ห่วงกันบ้างนะครับผม ความพร้อมของคนคงมี แต่ความพร้อมของอุปกรณ์เวทีไม่พร้อมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม บางท่านเนี่ยนะครับ
สวัสดี 37 ท่านครับ สวัสดีครับ
นะ สำหรับมิตรที่รักแฟนนักบุญทั้งหลายนะ ตอนนี้หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ได้เริ่มทำการ ท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะครับ กิจการงานบุญงานกุศลของวัดป่ามัญจาคิรีนะ ก็ยังเปิดโอกาสให้สาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้มาร่วมทำบุญกับทางวัด บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ บูชาผ้าไตรเอื้ออาทร เป็นผ้าไตร มหามงคลนะเพื่อจะได้ถวายแด่องค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นพระประธาน นะครับในพระธาตุเจดีย์ เจริญพรท่านสาธุชนที่ กำลังลงจาก มหาธาตุเจดีย์นะในพระเจดีย์ท่านใดที่จะร่วม ในการทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ร่วมทำบุญสนุกสนานกับล้วงไหพาโชค ล้วงไหพาโชคของวัดป่ามัญจาคิรีนะครับตอนนี้ซื้อตั๋วซื้อบัตรคน
มาแล้วครับเด้อผู้ใกล้อำเภอมัญจาครับ
สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาที่จะขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนมหาธาตุเจดีย์
จังหวัดขอนแก่นครับผม มาม่วนมาซื่นมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับผม
นะขอได้เจริญพรได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะบูชาบุพิมาลาบุพามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการเป็นเครื่องสักการะบูชาเป็นตัวเหตุสมมติว่า เราได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองน้อมเป็นถวายเป็นพุทธบูชา สาธุโมทนา นะคหบดีเศรษฐีทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วม ทำบุญปิดทองยอดพระมหาธาตุเจดีย์ในวันที่ 14ในวันที่ 14 ก็จะ ยก ยอดมหาธาตุเจดีย์ขึ้นสู่ด้านบนแล้ว ท่านใดที่มีความเป็นศรัทธามีใจเป็นศรัทธา พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมงาน ได้พาลูกพาหลานมาทำบุญต้อนรับปีใหม่ไทยในวันมหาสงกรานต์ปี 2567 ทำบุญ นะครับทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา บุญจะถูกจะแพงอยู่ที่แรงศรัทธามีมากมีน้อยตามกำลังที่เราทำไว้ แต่ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วเข้าสู่ประตูบุญ เข้าสู่ประตูกุศล อีกไม่นานก็จะ เชิญเจริญพรญาติโยม ที่เดินทางมามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ฝั่งทางนี้บูชาเพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาในการไปสักการะไหว้แด่องค์พระประธานในพระเจดีย์ด้านบนนะขอเชิญเจริญพร สำหรับญาติโยมนะที่ถือเสือถือสาดจองที่จองทาง นะจองที่ของเราได้ดูหมอลำแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำการแสดงนะเหลือเวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ตอนนี้ยังเรายังร่วมทำกิจกรรมงานบุญนะกิจกรรมงานบุญงานกุศล ร่วมกันปิดทองคุณโยมไม่มีโอกาสอีกแล้วนะเพราะว่า ในวันที่ 14 ก็จะได้ประกอบพิธี นะอัญเชิญยกยอดเจดีย์ขึ้นสู่ยอดด้านบนแล้ว นะเหลือเวลาอีก1 วันท่านทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วอย่าพลาดโอกาส สายน้ำไม่รอท่ากาลเวลาไม่รอใคร รถเมล์เรือไฟก็ต้องออกตามเวลา ท่านสาธุชนที่มาแล้วมาทำบุญกับวัดป่ามัญจาคีรี นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการ นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นเครื่องสักการะบูชา เป็นเครื่องสักการะบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชิญทางนี้จากซ้ายมือก่อน นะพาลูกพาหลานบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนขึ้นจะไปไหว้พระธาตุนะไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีมัญจาคีรี นะปิดทองสาธุโมทนา อธิษฐานบุญอธิษฐานกุศลทำบุญแก้ปีชงทำบุญรับปีใหม่ไทย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดขอให้กลายเป็นดี นะเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายนะร่วมทำบุญทำกุศลกับทางวัดป่ามัญจาคีรี นะครับท่านที่เดินทางมาแล้วร่วมทำบุญคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ทำบุญจะถูกใจในที่แรงศรัทธา อนุโมทนากับทุกท่านนะขอให้มีปัญญาอย่างพระมโหตรมีความอดอย่างพระเตมีเป็นมหาเศรษฐีอย่างพุทธวงศ์ฉันชัยนะท่านนักบุญท่านญาติโยมมาแล้วขอพระเชิญเจริญพร นะมาร่วมทำบุญทำกุศล หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานประจำปีแต่ว่าครั้งนี้ครั้งไม่มีอีกแล้วเพราะว่าถ้ายกยอดฉัตรราชวัตรเจดีย์ขึ้นไปแล้วก็ ถือว่าเป็นอันสิ้นสุด นะครับลงมาแล้วอย่าลืมมาร่วมทำบุญ ผ้าป่าลอยฟ้านะติดผ้าป่าลอยฟ้าร่วมกับนางสุธรรมา ร่วมทำบุญสนุกสนานสองมือจับกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาซื้อตั๋วซื้อบัตร ในการล้วงไหพาโชคเบอร์ละ20 บาท เจริญพ ญญาติโยมคหบดีเศรษฐีทุกท่าน ขึ้นไป ก่อนอื่นขึ้นไปยืนบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนนะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นอนัตตสัญญาณในการอัญเชิญพระมหาธาตุเจดีย์ยอดฉัตรราชวัตรที่ขึ้นสู่ด้านบนแล้ว อนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะครับที่ร่วมนะครับเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายใน เปลี่ยนเงินตราเป็นเงินใจ สาธุโกโมทนา นะครับสาธุทุกกับญาติโยมทุกท่านนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้ พระธาตุเจดีย์ซึ่งมีพระประธานอยู่ด้านบน มีพระประธานอยู่ด้านบนก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งได้ทำการพุทธาภิเษกและ เบิกเนตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองตลอดไปของเรา ฉะนั้นขอเชิญเจริญพร นะสักขี นักบุญทุกท่านนะมาร่วมสั่งสมบุญบารมี กับร่วมกับวัดป่ามัญจาคีรีแห่งนี้ ขอให้ปัญญาอย่างพระมโหสถมีความอดอย่างพระเตมีเป็นพระมหาเศรษฐีเหมือนกับกรุงสัญชัย สมพรปรารถนาด้วยบารมีหลวงพ่อสุริยันอำนวยอวยพร นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาสำหรับพ่อค้าแม่ขาย ที่เดินทางมาแล้ว ค้าขายที่ยังไม่ได้ว่างเว้นก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงดารา หมอลำมาร่วมเสี่ยงโชค ลุ้นโชคกับล้วงไหการกุศลเบอร์ละ20 บาท20 บาทสองมือจกกระเป๋าสองเท้าก็ออกมานะหมดแล้วหมดเลย นะครับเรื่องบัตรเรื่องตั๋วหมดแล้วหมดเลย แต่ว่าบุญกุศลนี้ไม่มีวันหมด ยังเปิดโอกาสให้คณะทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญทำกุศล ร่วมติดผ้าป่าลอยฟ้ากับนางสุธรรมา หนุนนำชีวิต ของพวกเราให้สูงส่งเป็นประมวลผ้าป่าลอยฟ้าที่ไม่มีการตกต่ำ ครับก็ท่านใดที่ขึ้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนมหาธาตุเจดีย์แล้วนะลงมาจะร่วมสนุกสนานการกุศลล้วงไหพาโชคนะไหเงินไหคำไหทองนะยิ่งล้วงยิ่งรวย นะยิ่งล้วงยิ่งมั่งยิ่งมีนะยิ่งล้วงจะไม่มีวันจนนะครับเรียกว่าล้วงไหพาโชค ขอเชิญเจริญพรนะญาติโยมคนใจดีเศรษฐีคนใจงาม นะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วจูงมือลูกมือหลาน นะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่กองอำนวยการ ก่อนที่จะขึ้นพระมหาธาตุเจดีย์บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนนะ เชิญจากเชิญคุณโยมสอบถามเจ้าหน้าที่นะสอบถามคณะกรรมการ อาจจะได้มอบดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเป็นเครื่องสักการะบูชา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จัดให้ครบสาม อย่างนะพระคุณพระไตรพระไตรเอื้ออาทรไตรพุทธคยาไตรพ่อไตรแม่ไตรมหามงคลนะการถวายผ้าไตร ถือว่าเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง เจริญพรนะครับตอนนี้ ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยวันมหาสงกรานต์ปี 2567 เป็นปีมหามงคลเป็นปีที่ ในหลวงของเราครบ6 รอบด้วยนะถือว่าทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล สาธุขอโมทนา นะกับเศรษฐีคหบดีทุกท่าน นะและกำลังเดินทาง คลื่นมหาชนกำลังเดินทางสู่วัดป่ามัญจาคีรี นะมาร่วมทำบุญทำกุศลสร้างสั่งสมบารมีสร้างทานอันยิ่งใหญ่ สุโขปุญญาสังอุเตโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วันนี้เราเป็นพุทธศาสนิกชน นะเราเป็นพุทธศาสนิกชนได้ ทำหน้าที่ชาวพุทธชาวไทย บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองบุพพีมาลาบุพามาลายผ้าไตรเอื้ออาทร แต่บุญจะถูกจะแพงอยู่ที่แรงศรัทธามีมากตามกำลังมากตามกำลังของเรา ได้ผ้าไตรได้ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในเป็นบุญกายเป็นบุญใจ นะสั่งสมไว้เป็นธนาคารบุญธนาคารกุศล
สวัสดีครับอยู่หนองบัวบางชีครับ
ปฏิสังขารโลปฏิ มาแวะได้ญาติโยมสร้างบุญสร้างบารมี นี่แหละการสร้างปัญญาบารมีเป็นเสมือนการมีปัญญาดังพระมโหสถ มีความอดเหมือนพระเตมีเป็นมหาเศรษฐีเหมือนเจ้ากรุงสัญชัยนายญาติโยมนะไม่มีวันอดวันอยาก ขึ้นไปอธิษฐานกุศลแล้วได้ลงมาร่วมปิดผ้าป่า ลอยฟ้ากับทางวัดนะคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา ท่านใดอยากสนุกสนานสราญจิตสราญใจนะร่วมทำบุญล้วงไหพาโชคไหเงินไหคำ นะยิ่งลุ้นยิ่งล้วงยิ่งรวย สาธุโกโมทนาคหบดีเศรษฐีทุกท่าน
พี่น้องก็มาหลายแล้วครับ
ไปบ่ได้หอ ไป ไปจอดแท้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ จะไปก่อนไรจะก็ติด นี่ล่ะ จอดตอนเห็น ก็เห็นก่อนละ
ไปหาซื้อกัน ซื้อหยังกินน่ะ บ่ บอกไปวิน
เขาก็สิอยากมาหาขายขวด
เอาไปได้
มีแต่สิซื้อหรอ